เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆแล้วผู้ชมได้เลือกใช้กันนะครับคันนี้ Toyota Corolla นะครับคันนี้เป็นโฉมไฮทอล์คครับเอาไปขี่ใช้งานกันได้เลยอึดถึกทนแน่นอน ราคาถูกเพียง 28,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ หลังคาเรียบๆไม่มีชนหนักบอดี้สวยๆโดยรวมและพร้อมใช้งานได้เลยครับทางไกลกันได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นฉ่ำครับคันนี้ขับทางไกลได้สบาย พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ควรไปทดลองขับก่อน รถปี 97 ครับ ราคาเปิดมาเพียง 28,000 บาทนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในเป็นเบาะหนังหน้าต่างไฟฟ้า เครื่องดีเกียร์ดีครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆครับ ราคานี้ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ กันแดดกันฝนได้สบาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ